ค่ะกราบสวัสดีพี่น้องปองไป เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุพารวยเด้อจ้า ค่ะมื้อนี้ได้ เดินทางมาหาปู่สี่สิบเนาะค่ะว่า ว่าปู่มั่นใจ คักบ่หรือว่าสิเปลี่ยนหรือสิย้ำตัวเดิมเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ค่ะ เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาแล้วแอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะค่ะเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารแนวทางดีๆเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ไปกราบพระอาจารย์พร้อมๆกันเลยจ้า
ตัวบุรุษได้แปดบุรุษ
ค่ะนมัสการค่ะพระอาจารย์
อืม
เจริญพร
ค่ะ
จังว่าเห็นหูเบิ่งเราโทรมาปั๊บเราเลย
อ่า
นี่
<laughs>
บทสรุป
บทสรุป
อ่าสรุปแล้วเนาะ
สรุป ไม่มีเปลี่ยนแปลง
อ่าจังซั่นล่ะ
ไม่มีเปลี่ยนแปลง
จักเปอร์เซ็นต์ครับอาจารย์เอาแห้งนะ
อืม
เฮาก็
อืม
คติว่า พวกพวกก็ว่า
อืม
เอาจักห้าล้านเปอร์เซ็นต์บ่
นะเออเอาค่ะมื้อนี้อาจารย์เพิ่นห้าล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะพี่น้องค่ะ
เอ่อ เอาปานนั้นล่ะ
ห้าล้านเปอร์เซ็นต์มัน
เอามันปานนั้นบ่เฮ้ย
<laughs> เอาปานนั้น
ปานนี้พุ่นละ
สิบล้านเลย
อืม
อืม
ครับมันจังมั่นใจเนาะ
แนวแนวเฮาเป็นผู้เฮ็ดเฮาก็มั่นใจนะ
ครับผู้เฮาเฮ็ดเนาะ
ค่ะเนาะ
มั่นใจเกินล้านหมดแล้วเนาะ
นะมันใจเกินล้านเนาะค่ะอาจารย์
ครับ อ่าเพราะว่าอ่าท่านผู้ชมครับเพราะว่าปู่สี่สิบ ความมั่นใจครับงวดนี้เป็นงวดที่ยี่สิบสี่
อืม
อืม
มั่นใจส่ำใดอะพี่น้องท่านผู้ชมครับยี่สิบสี่เด้อนี่
อืม
อ่าทางช่องเฮามาติดตามเพิ่นตั้งงวดยี่สิบสามเพราะว่าก็สิรู้จัก
อืม
ก็สิได้ยินข่าวได้ยินข่าวย้อนมากินก๋วยเตี๋ยวอยู่ทางโค้งบ้านทาวารีนี่ล่ะ กลับมาตามหา มานี่เพิ่นก็เลยบอกว่าให้เขามาพี่ล่ะหาอาจารย์สี่สิบตัวอยู่หั่นว่าซั่น แต่ผู้บอกผู้แรกสิแม่นทางชัยว่านเฮาพุ่นล่ะ
อืม
กลับไปเขามา เขามางวดที่ยี่สิบสาม เป็น จัง บุญหรือพี่น้องครับแต่ไปบอกให้ฟังว่าเลขออกแล้วเลขออกแล้วบ่ซื้อดอกเพิ่นว่า อ่าเป็นจังได๋มันออกแล้วบาดนี้ว่าซั่นฮ้องกากาโอ้ย อันพอบันเฮาเก้าสี่ว่าซั่นข่อยเสียเจ้าข่อยได้สิมีเงินแสน ก็นั่นแหล้วดวงไผดวงมันยายเอ้ย <laughs> มันเป็นน้ำดวงตัวครับแนวสิเนาะ
แม่นค่ะ
กับงวดนี้ปู่เฮาก็ฟันธง อ่าบ่มีหัวธงสิฟันแล้วล่ะ อ่ามันเข้าเข้าคักเข้าแน่พี่น้องเด้อครับท่านผู้ชมอ่าผู้ที่ว่าให้ติดตามท่านผู้ชมก็ นี่ล่ะติดตามมาแล้วครับโค้งสุดท้ายของมื้อนี้เป็นโค้งสุดท้าย อ่าเลขตอนแรกเพิ่นให้มาน่ะมีสามห้าหนึ่งหก สามหกสองหก อ่าเพิ่นก็ บอกว่าเดี๋ยวสิมาวงมืองานกฐินเพิ่น กับงานกฐินเพิ่นก็วงให้แล้วเด้อคือเลขสามหก เลขล่างเม็ดเดียวบ่กลับบ่ให้กลับพร้อม เลขบนหนึ่งหาเป็นเลขนิมิตครับของภูมิภูมิปู่สี่สิบเพิ่นอ่าเป็นเลขนิมิต กับเลขสามหกเป็นเลขสูตรเลขอ่าปู่สี่สิบตรงๆเป็นผู้เฮ็ดขึ้นมา กับเป็นงวดที่ยี่สิบสี่ งวดที่ยี่สิบสี่เด้อพี่น้อง กับงวดยี่สิบห้ากับพอกันคือเก่าหั่นละ กับยี่สิบสี่นี่คิดว่า
ที่ยี่สิบสี่
อ่าเลขแนวทางปู่สี่สิบเอาคิดเอาเด้อพี่น้องเด้อ
ก็พิจารณาเอา
ครับ
ให้สติดีๆ
ครับ
มันเป็นสภาพอนิจจัง เป็นของบ่เที่ยงบ่มั่น
ครับ
ค่ะ
แต่มันมั่นเฮาก็สิรวยกันไปเบิดประเทศนี่ล่ะ
เนาะ
ขอให้มันมันมันปังปัง
วันนี้
ครับ
ว่านี่
วันนี้ผู้ผู้ค่าแต่ให้ฟันให้อยู่นี่สิบ่ทันหมู่บัดนี้สิซื้อบ่ได้
แม่น นั่นล่ะหั่นล่ะ ผู้
เออ
ผู้ผู้ผู้เฮ็ดบ่บ่ได้รุ่นนำดอก
มาเอา มาเอาแต่ไปฟันให้หมู่นี่ติ
แม่น
ครับ
ผู้เฮ็ดบ่ได้รุ่น
<laughs> เนาะปู่
แม่น
ผู้ค้าผู้ลังเลนี่แหละสิบ่ได้นำหมู่ปู่ตอนนี้คือว่าผู้ลังเลค่ะ
แม่นแม่นแม่น
แต่ถ้าผู้ซื้อไปแต่อาทิตย์ก่อนน่ะน่าจะได้ก่อนหมู่ ลอตเตอรี่ก็ทันเนาะปู่เนาะ
แต่ว่าเขาเจ้าก็เริ่ม
อืม
คืนกันแล้วล่ะ
เริ่มคืนแล้ว
ก็เริ่ม
<laughs> อ้าววันนี้มันก็สิเป็นบุญไผบุญมันเด้อพี่น้องวันนี้เนาะปู่
ก็ตัวนี้ ตรงๆมันสิเป็นงวดที่ยี่สิบเก้า
งวดที่เท่ากับจัน
งวดที่ยี่สิบเก้านี่ล่ะตัวตัวที่ฮู้
ยี่สิบเก้าอืม อืม
เอาไปรุ่นใส่เอา
เก้างวดโอ้ยี่สิบเก้างวดเนาะ
อืม
เอาไปรุ่นใส่ซุมนี้
โอ้ยี่สิบเก้า
อืม
ตัวที่ฮู้
งวดยี่สิบเก้างวด
อืมอืม อืมอันนั้น
เดี๋ยวนี้ก็สิเข้ายี่สิบสี่แล้วพี่น้อง
อืม
แต่ว่าเราเอาตัวหลายๆมา
อื
อืม
ม
อันนั้นอีกสูตรหนึ่งพอ
คนละสูตร
คนละสูตรไปให้เบิ่งเลยแล้ว
คนละสูตร บ่บ่
โอ้บ่เบิ่งบ่เบิ่ง
บ่เบิ่งบ่เบิ่ง
ติ
บ่เบิ่ง
โอ้เหยียบมันดีเข้าไป
มันหลายมันหลาย
เออบ่เบิ่งบ่
เนาะ
คือเฮา
เบิ่งพ่อ
ที่ว่าท่านได้ปล่อย
นั่นเทียบมันมัน
อืม
โอ้โอ้
มันส้นใส่ได้มันออกตอนนั้นดอก
โอ้โอ้โอ้
อืมอืม อันนี้เป็นสูตรลับ
นี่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 
โอ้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 
ต่างหาก อันสูตร
สูตรลับต่างหาก
อันนี้โอ้
ลับต่างหาก
สูตรลับต่างหาก
โอ้ของตัวนี้สูตรยี่สิบเก้างวด
สูตร สูตรมันลับ
อืม
รับ
ว่า
อืมสูตรลับของอาจารย์นะ
อืม
ตัวนี้ล่ะเป็น
ครับ
ยังบ่เปิด
ฟันธง
ครับครับ
เผย
สูตรฟันธงเขาว่า
อืม
สูตรฟันธง
อืม
เอาอาจารย์มีมีอีกแล้วพี่น้องเด้อ บ่ต้องย่านบ่ต้องห่วง
อืม
เอาให้เจ้ามือทางนี้
มันมันก็มันมันก็ฟันตัวนั้นล่ะเห็นบ่
ค่ะ
นั่นล่ะมันมีแต่ซ้ำนั่นนั่นล่ะ
ครับ
ค่ะอาจารย์
ตัววงกลม
อืม
ก็เลยว่าวงกลมตัวไหนออกตัวนั้น
ครับ
นะคะเอา
อ๋อครับ
ย้ำย้ำเสียงเอาไว้ใกล้ๆเดี๋ยวผู้ลางคนสิหายพรพระรวยอีกอ่ะ
ที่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 มา มาแล้วอืม
เออเอาฟังฟังเลย
บ่ได้ยินติ
เออฟัง
เพราะว่าวงกลมตัวใดออกตัวนั้น
คือ น่ะ
ครับ
เอา
อืม
วันนี้กองสลากมันก็สิ
อืม
เห็นใจเฮาอยู่ติคนทุกข์คนยากหลายเนาะ
ครับ
อืม
อืมไป ไปหนุนแต่แต่อัน
อยาก อยากกำลังโควิดอยู่นี่ติ
ผู้ก็เจ้า ร่ำก็เจ้าด้วยอย่างนี้บ่เป็นท่าเด้
ครับเนาะแม่นเด้อหรอ โอ้
ถ้ามันเดินไปตามต่อมันก็จะเป็นจังซี่ล่ะถ้ามันเดินตามต่อ
เดี๋ยวขอหลังไมค์ ขอเบอร์โทร แล้วก็ขอหลังไมค์
อืม
ให้เพิ่นเว้าให้จักหน่อย
มันก็เม็ด
ฟังเสียงอาจารย์อีกจักหน่อยก่อน
มันก็เม็ดเดียวนี่ล่ะ
อืม
ให้ฟังเสียงอาจารย์พอได้ เอฟ ซี มีแรงใจในจักหน่อยก่อน
เฮาก็ลุ้นนั่นแหละ
เอาตัวเลขเดียวบัดนี้
อ่า
ลุ้นกัน
อืม
อืมบอก เอฟ ซี รุ่นว่า
อืม
เอาเสียงเลยครับเอาเสียง
เป็น เป็น
อืม
มันเป็นโค้งสุดท้ายนะ
ครับเอาเสียงบ่เอาตัวเลข
อืมค่ะ อืม
อืมอันนี้เป็นของ ปู่ภูมิเพิ่น
ครับ
อืม
อืมเฮาก็บ่มั่นใจนั่นดอกเฮาก็ได้
อืม
เอาเสียงครับเอาเสียง
อืม
เป็นสภาพอนิจจังก็ยังเขียนไว้นั่นล่ะ
ครับ
เป็นอนิจจังเป็นของไม่เที่ยงอย่างนี้นะ
ค่ะ
เราก็ลุ้นกันเบิ่ง คันมันเดินต้องก็แบบนี้ล่ะ
ค่ะอาจารย์
สามหกไม่ต้องกลับ
อืม
ล่างอย่างเดียว
ค่ะ
ครับ
นี่ล่ะ
ซุ่มมันซุ่มตัวประกอบซุ่มนี่บ่มีเข้ามาบ่อาจารย์
มันมันยังบ่ทันได้
บ่บ่ได้เข้ามาแทรกตัว
สูตรเต็มมันก็จังซี่ล่ะมีสี่คู่
อืม
จังว่านี่แหละครับ
อืม
มีบุรุษสี่คู่นับเรียงตัวบุรุษได้แปดบุรุษนี่นะ
ครับ
มันมันก็บ่ทันได้หลุดดอก
อืม อืม
เฮาได้เอาซุ่มยี่สิบเก้างวดรวด
อืม
มา มามาเทียบเบิ่ง
อืม
อืม
เออมันก็จะออกมาเม็ดเดียวจังซี่ล่ะ
โอ้
แต่ละงวดแต่ละงวด
อืม
งวดก่อนมันก็ ส้นกันที่ งวดเจ็ดหนึ่งกับแปดสามนั่น มันส้นกันที่เจ็ดหนึ่งกับแปดสาม
อืม
อืม
มันเฮามาเน้นสุดๆคือ เจ็ดหนึ่ง แต่ว่าเฮาเน้นทั้งล่างเด้
อืม
เพราะว่ามันเจ็ดหนึ่งกับแปดสามมันเน้นทั้งล่างเน้นสุดๆคือเจ็ดหนึ่งแต่ว่าขึ้นบนเจ็ดหนึ่งแต่ว่าแปดสามคงที่นั่นบ่ล่ะเฮาก็ถือว่ามันเดินต่อคือเก่า
ค่ะ ค่ะ
นะ
ตัวนี้ขึ้นบนได้บ่ครับอาจารย์
เป็นได้คือกัน
ตัวนี้
เป็นได้ทั้งบนทั้งล่างแต่ว่าเฮา
ตัวนี้
บนมันบ่ได้เป็นทุกงวด
ค่ะ
นะ มันมันมันสิเป็นงวดที่มันเป็นบนได้คือจังงวดหกหนึ่งหนึ่งเจ็ด เห็นบ่ปล่อยสองปูนออกทั้งบนทั้งล่างสินะ
ค่ะอืม
มันก็มาเจ็ดห้าเจ็ดเก้าก็ออกทั้งบนทั้งล่าง
ค่ะอ๋อ
มันมาเจ็ดหนึ่งแปดสามออกทั้งบนทั้งล่าง
อืม
เฉพาะเฉพาะที่มันเดินนี่
ครับครับ
ค่ะ
แต่ว่าเฮาเน้นเพิ่นเน้นตารางมัน
อืม
เฮาเด่นตัวเดียวมันขึ้นแต่บนเห็นว่าเจ็ดห้าก็ขึ้นบนเห็นว่า
<chuckles> อ่า
มันนี่เจ็ดหนึ่งก็ขึ้นบนจังซี่นะ
ค่ะ
เจ็ดสองก็ขึ้นบนจังซี่นะ
อืม
ผมว่าผมอยากให้ขึ้นบนหมดเลยนี่
หกหนึ่งก็ขึ้นบนจังซี่ล่ะ
อืม
นี่
บัดนี้
บัดงวดนี้มันมาส้นกันตัวตัวเดียวเม็ดเดียวคือจังงวดสาม สามแปดนะ
อืม
คันมันส้นตัวเดียวจังซี่เน้นล่างอย่างเดียวไม่ต้องกลับ
อืมไม่ต้องกลับแล้วเนาะปูเนาะ
อืม
แม่นงวดนี้ก็สามหกล่างอย่างเดียว
เอ้า
ไม่ต้องกลับ
ไม่ต้องกลับนี่ล่ะมันก็จะเป็นตัวจังซี่
ครับ
คันมาสองคู่ มันมันมันต้องเข้าทั้งบนทั้งล่างจังซี่นะ
อืม
นี่นี่คือ จุดเด่นของมัน ถึงมันสิเดินบ่ทันได้ยาวมันก็ดี
ค่ะ
อืมเป็นงวดที่ยี่สิบสี่
อืม
อืม
คือผมเอา ผมเอาสองตัว
อืม
ผมไปซื้อบนตัวนี้เอาขึ้นบนตัวนี้
อืม
งวดที่ผ่านมาเนี่ยเนาะมันมันสิมีอยู่สองคู่มีสามแปดกับ สามแปดกับสี่แปด
ค่ะ
ตัวกลับด้วยมันบ่มันเลยเป็น
ค่ะ
อืม
สี่สี่ตัว
อืม
ส่งของ
มันเฮามาเอาว่ามันก็เหลือเฮาก่อน เฮาคอนหน้าคอนหลังก็เลยได้แต่สามแปดเม็ดเดียว
อืมค่ะอาจารย์
เฮาเฮาเฮามาเฮ็ดออก
ของ โยมลืมตาอ้าปากเลยเนาะปู่เนาะงวดนี้
เป็นหนี้เป็นสิน
งวดนี้ละงวด คันงวดสิสร้างแฮงอีหลีชื่อเสียงปู่คันงวดนี้
หลังคาหัวก็สิเซาหัวตัวเนาะ
เศร้าแล้ว
แม่นปู่
สิมาลากกะกะละมังนั่งรับพรอยู่นี่โอ้ยยามฝนตกลิ้นบ่เป็นท่า
โอ้ย คันมาตัวนี้ปู่ม้างเลยเด้อ
<laughs>
หมองใดมันหัว
ศาลาเฮ็ดตั้งหกเจ็ดล้าน
เอา เออเอาหมองใดมัน
อ่า
หัว
หัวออกเลยครับ อืม
เออมันหลังใหญ่เนาะธรรมดา
อ่ะ
ครับเอา
ค่ะ
อันมาหัวก็มาหลังคา
ฮือไปแล้วบัดนี้
นั่งรับพรไปนำกะลากกะละมังมาตั้งทั้งข้างนำ
โอ้แต่จะเฮ็ด
อ่า
อืม
ตัว
ไหลปกเป๊ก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 
อ่า
อืมเป็นกระเบื้องสิครับ
ยาม
กระเบื้องสังกะสี
มัน มันเป็นสังกะสีเฮานี่ล่ะ
โอ้สังกะสี
มันนั่นเป็นเขาเจ้าขึ้นไปเหยียบมันนะ
โอ้ครับ มายามใดก็พ้อยามนั้นครับปู่สี่สิบบ่มีว่าจำวัดจักเที่ย ไปทางอื่นไปครัวทางอื่นได้เอิ้นเอาฮ้องเอาซะว่าซั่นนี่
ว่าได้จำวัด
<laughs> จะแม่นดีแม่วัดวัดทางบ้านเฮาแหม
มีตานั่งเล่นนั่งหยังไปนี่แหละปอกปอก
อ่า
เออมานั่งคุยกันนั่งเล่นจังซี่ล่ะเนาะตามประสา
แจ๊กแจ๊กนั่นนี่ล่ะ งาน
ครับบ่มีว่าอั่น
ตามภาษาชาววัดนี่ล่ะ
ครับชาววัดชาวบ้านเฮาอันเดียวกัน เออให้พี่น้องเฮามาเล่นก็มานั่งเล่นเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ศาลนั้นศาลนี้แฮ่งดีเนาะอาจารย์เนาะ
แม่น
ครับอยากให้มาศาลนั้นศาลนี้ในวัดในวาเฮา
เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไป
ครับก็นี่แหละ
ผู้อยากจักตอกก็จักไปละ
ครับนั่นแหละ
ค่ะ
ตอกเขาตอกน้ำตอกก้าไปละ
เออ
ซุ่มกันดีปู่
ครับ
<laughs> สู้กันเฮ็ดจังไดน้อสิมีใส่มีสอยอยู่นี่
ซุ่มกัน ครับ
ค่ะ
แนวยุคจังซี่ลูกหลานก็บ่ได้เฮ็ดการเฮ็ดงานเนาะหยุดไป
ครับ
ค่ะ
เบิด
อืม
หาวิธีต่อเฮาซั่นดอกท่านล่ะ
ค่ะปู่อืม
ฉะนั้นแล้วครับ
<laughs>
อันจักหน่อยก็บุญนั้นบุญนี้ขึ้นมาแล้วครับ
ช่วยรัฐบาลไปนำซั่นดอก
ช่วยรัฐบาลไปนำ
อาจารย์ อ่าขึ้นมา ขึ้นมาแล้วบัดนี้ก็ อยู่ง่ายแล้วเฮาบัดนี้เดี๋ยวนี้เฮาอยู่ยาก
อืม
อืม
แม่น
ไปไสก็ไปยาก ไปก็บ่ไปยากดอกเขา
ไปอยาก
กำหนดกำหนดโพด
อืม
กำหนดว่าเจ้าต้องจั่งซั้นจั่งซี้ตั่ว
ทั้งกอง
เออเอาเอา
ค่ะเอาไว้ดูปู่ฟังได้ก่อนวันที่หนึ่งให้มันปังๆเนาะปู่เนาะ
สลากมันได้เจ้านี่ล่ะ <laughs> วันที่หนึ่งมันปังๆ
ครับ
ค่ะ
ครับ
สามหกเม็ดเดียวเลย
คันปังมาก ค่ะ
วัดดวงไปเลย
ครับ
ค่ะ
นี่ล่ะ
อืม
มันใจสุดๆก็ว่า
ค่ะใจ
ครับ
คือยัง
บ่ใหญ่บ่ได้ขี่ช้างงาเนาะปู่เนาะ
แม่นคือคือสามแปดนี่ล่ะ
ค่ะคือสามแปด
มักบ่มักก็ต้องลุ้นเพราะว่า
ครับ
อืม
คือผู้เฒ่าว่านี่ล่ะเดี๋ยวให้แม่ถือลอตเตอรี่ก่อนว่าซั่นบ่ซื้อจักเที่ย
ผู้ที่ ผู้ที่กินสิทานก็ว่าถือกถือกอันนั้นถือกอันนี้กันถือกหวยกันอยู่นั่นโอ้ยยามใดเนาะสิได้ทำบุญทำทานได้เพียรเนาะซั่น
ครับไปซื้อก่อน
งวดนี้แหละสิขีนบ่ได้ปู่งวดนี้
นั่นแหล้ ว
แม่น
แหละขีนบ่ได้แท้
<laughs>
อืม
เฮาก็นำไปพิจารณานี่ล่ะ
ครับ
ค่ะ
สนับสนุนรัฐบาลเพิ่นพุ่นเด้อ
ค่ะปู่อ๋อ
ครับเอา
สามหกเม็ดเดียวตรงๆโลด
ครับ
ค่ะ
บ่
เอา
สา
ต้องกลับบ่ต้องขึ้นบ่ต้องลงน่ะ
ครับสาธุสาธุ
อ่ะสาธุปู่เอา
ครับบัดนี้ก็
มันก็ได้เนาะ
เอ่อมากวน
เจริญพรเจริญพร
อืม
อาจารย์แล้ว
อืมฮอดวัดคู่มือคู่มือขาน้อยก็ได้
ครับก็ <laughs>
<laughs> อ่าสาสาธุ
ครับก็สิขอลาครับ
เจริญพ
ค่ะปู่ค่ะ
ร
อ่าค่ะสา
วงกลมให้แล้ววงกลมให้แล้ว
สาธุสาธุสาธุ
ค่ะ
วงกลมตัวไหนออกตัวนั้นนี่ล่ะแต่ว่านี่เป็นของเฮาวะเนาะว่านี่นะ
ค่ะค่ะค่ะเป็นเป็นปู่
ครับเป็นเป็นคือเก่าล่ะครับ
โศกๆมันหมานเด้อ
เป็น สาธุค่ะหน่อย
เอาปิดไป
เดี๋ยวนะ
อ่า สิขอเบอร์โทรอาจารย์เลยนะ
ค่ะพี่น้องคะนี่ก็เป็นแนวทางของปู่สี่ศูนย์เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ฟันธงโค้งสุดท้ายแล้วเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะมา ย้ำให้คักพี่น้องมั่นใจเกินห้าล้านเปอร์เซ็นต์นะคะพี่น้องเด้อ ค่ะ ปู่เพิ่นก็มั่นใจคักเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะสำหรับผู้เป็น เพิ่นเป็นผู้เฮ็ดเนาะค่ะ เพิ่นก็มั่นใจเต็ม ล้านห้าล้านเลยเพิ่นว่าค่ะ พี่น้องค่ะเฮาก็เอาไปพิจารณาวิเคราะห์หยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ค่ะก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องเด้อค่ะ พี่น้องกดติดตามกดกระดิ่งไว้เนาะค่ะพี่น้องเพื่อสิบ่ได้พลาด ข่าวสารดีๆ หรือตัวเลขเด็ดๆ แนวทางดีๆ จากทางช่องสุพารวยเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะจังใดก็ฝากไว้เด้อค่ะ พี่น้องป้องไปค่ะ ก็สุดท้ายนี่ก็ขอให้เฮงเฮงรวยๆเนาะค่ะมื้อนี้ก็เป็นวันที่สามสิบเนาะค่ะ มาทุกมื้อย้ำทุกมื้อเนาะค่ะเพื่อสิไปฝากพี่น้องป้องไปทุกๆท่านเนาะค่ะ ขอให้เฮงเฮงรวยรวยค่ะ สุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ